สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับการทำนายดวงนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนสิงหาคมค่ะ วันนี้มาเช็คดวงกับหมอไอนะคะว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ เราจะเจอกับเรื่องราวดีๆอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะรับฟังคำทำนายค่ะ หมอไอฝากกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแทนค่าครูให้หน่อยนะคะวันอาทิตย์ค่ะชะตาฟ้าลิขิตแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงนี้ดวงเปิดทั้งการเงิน เปิดทั้งการงาน แล้วก็ในส่วนของความรักค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาววันอาทิตย์เนาะจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นไพ่ใบแรกนะคะพ่อปู่อนันตนาคราชมาพร้อมพระนารายณ์และพระแม่ลักษมีค่ะ คุณจะดื่มด่ำนะคะ กับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ผ่อนคลายสบายอารมณ์ค่ะเรียกได้ว่าคุณกับคู่ถ้ามีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้จะสุขสมหวังดังใจ รักหวานลงตัวค่ะ และสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้หาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หากอยากมีบุตร มีเกณฑ์จะได้มีบุตรด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านการเงินนะคะ ดวงการเงินก็เปิดเช่นเดียวกันได้ไพ่พระศุกร์นะคะ มีเกณฑ์ได้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของความสวยความงามนะคะ หรือซื้อของที่เป็นชิ้นเป็นอันเพื่อสร้างหลักฐานให้กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้หากคุณเป็นนักลงทุนค่ะ ชาววันอาทิตย์ถือว่าเหมาะมากนะคะ มีเกณฑ์จะได้กำไรนะคะ มีเกณฑ์จะได้ในส่วนของเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ระวังนะคะในเรื่องของรายจ่ายที่ใช้จ่ายตามอำเภอใจของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการงานท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ราชสีห์นะคะ หมายความว่าหากคุณทำการสอบหรือบนบานศาลกล่าว หรือต้องการสิ่งใดในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ หรือสอบเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่สำเร็จสำหรับในเรื่องของการงาน สรุปแล้วภาพรวมนะคะ ชาววันอาทิตย์ถือว่าเป๊ะปังมากทั้งเงินทั้งงานทั้งความรักค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะ ช่วงนี้อาจจะอ่อนล้าอ่อนเพลีย เนื่องจากตึงเครียดเกี่ยวกับการทำงานนั่นเองค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ปักนี้นะคะ ต้องบอกว่าใช้สติให้มาก อาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกอะไรๆก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจที่เราต้องการ ช่วงนี้นะคะต้องประนีประนอมเยอะหน่อยนะคะ เข้าหาผู้ใหญ่หน่อยจะดีนะคะ เราอาจจะต้องใช้ความฉลาดของเรานะคะ ทั้งการพูด การเจรจา แล้วก็การวางแผนให้รอบคอบ เลือกไม่ทะเลาะจะมีความสำเร็จดังใจปรารถนา ให้ฉลาดใช้คำพูดนะคะ จะดีกับตัวเองค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยทั้งเงินเหนื่อยทั้งงานเลยนะคะสำหรับการเงินก็มีความอึดอัดอยู่พอสมควร เน้นๆชาววันจันทร์ให้ไหว้พระราหูเนาะจะสุขสมหวังในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงาน อาจจะต้องใช้ความสามารถเยอะหน่อย แต่สุดท้ายนะคะ กลางเดือน จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก คุ้มค่ากับการเหนื่อยนั่นเองได้ไพ่อรัญญานีแบบนี้นะคะทุกอย่างจะลงตัวขอเพียงคุณนั้นพยายามอดทนแล้วก็มีสติค่ะในส่วนของ สุขภาพบ้างนะคะช่วงนี้ระวังของแหลมคมนะคะระวังเกี่ยวกับการปวดฟันรวมไปถึงระวังเกี่ยวกับการร้อนในด้วยอยากสักการะบูชานะคะช่วงนี้เน้นในเรื่องของการเสริมดวงไหว้พระราหูไหว้พระยาครุฑเหมาะที่สุดเลยค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ความสัมพันธ์เก่าๆมีใครรอความสัมพันธ์เก่าๆไหมไม่ว่าจะเป็นเพื่อน สนิทแฟนเก่าหรือว่าญาติหรือความสัมพันธ์เก่าๆนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้กลับคืนมาด้วยสำหรับใครที่รอคอยนะคะความรักครั้งเก่าคุณมีเกณฑ์จะสมหวังดังใจปรารถนาแต่ระวังนะคะมันเป็นรักที่ฉาบฉวยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากลับมาแล้วมันดีเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เขาก็ยังทำความผิดหรือปัญหาเดิมๆเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกคลี่คลายช่วงนี้นะคะชาววันอังคารนะคะจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเรียนรู้คนใหม่ๆหรือมีความสนุกสนานอาจจะได้พักผ่อนหย่อนใจเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสนุกนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่าง smooth แล้วก็ค่อนข้างลงตัวใครที่ยังโสดนะคะมีเกณฑ์พบคนที่เด็กกว่าเข้ามาแอลเข้ามาแซวเข้ามาขายขนมจีบฉะนั้นแล้วนะคะต้องพิจารณาให้ดีนะคะว่ารักครั้งนี้นะคะเราสามารถคลิกลงตัวกันได้หรือเปล่าสำหรับในส่วนของการงานนะคะใช้ความเป็นเด็กเนาะใช้ความเป็นเด็กใช้ความน่ารักน่ารักนะคะเข้าหาผู้ใหญ่หน่อยเข้าหาเพื่อนร่วมงานหน่อยก็จะทำให้นะคะการงานของคุณนะคะก้าวหน้ารวมไปถึงดีลงานกับใครนะคะก็ไม่ติดขัดราบรื่นดีค่ะ ในส่วนของการเงินช่วงนี้นะคะค่อนข้างหมดเปลืองนะคะไปกับการท่องเที่ยวการใช้จ่ายแบบสนุกสนานเลยต้องขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการประทานพรเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะคะก็ยังคงอึดอัดนะแล้วก็เครียดกดดันสำหรับการเงินค่อนข้างตึงๆนิดหน่อยอาจจะมีรายจ่ายนะคะในส่วนของการรักษาพยาบาลหรือใช้จ่ายเกี่ยวกับบริวารอยู่ฉะนั้นแล้วนะคะต้องวางแผนตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะสำหรับการเงินส่วนอยากทำบุญเสริมดวงสำหรับคนวันอังคารช่วงนี้ค่ะหมอแนะนำให้บริจาคโลงศพนะคะตามเลขกำลัง119 บาทนะคะจะช่วยเสริมดวงทำให้คุณนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีการเงินที่สามารถนะคะทำให้คุณมีความสุขตลอดทั้งเดือนค่ะ วันพุธต้องบอกว่าพ่อศิวะพระแม่อุมาพ่อพิฆเนศประทานพรความสำเร็จความสุขสมบูรณ์หากมุ่งหวังรอคอยสิ่งใดนะคุณสามารถขอพรนะคะองค์มหาเทพสายฮินดูที่คุณเคารพบูชาได้เลยช่วงนี้จะต้องโชว์ความสามารถนิดนึงโชว์ศักยภาพความเป็นผู้นำนะคะ ทำตามแผนที่วางไว้จะสุขสมหวังดังใจ จะก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังรอคอยจะเป็นจริง ทั้งเงินทั้งงานแล้วก็ความรักค่ะ แต่ต้องลดความคิดมากกังวลนะคะ เพราะอาจจะมีแรงปะทะแรงกดดันนะคะ หรือข้อขัดแย้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในบ้านได้ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ ในส่วนของรายจ่ายหมดเปลืองนะคะ ไปกับในเรื่องของการใช้จ่ายแบบสนุกสนาน มีปาร์ตี้นะคะ หรือเราเป็นผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์นะคะ ก็จะทำให้หมดเปลืองนะคะ ทรัพย์สินเงินทองได้ค่อนข้างง่าย ต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของนี่อยากเสริมดวงนะคะ ให้ไหว้เทพเจ้าสายฮินดูนะคะ หรืออาจจะอยากขอพรในเรื่องของการงานนะคะ หมอแนะนำให้ไหว้พระนาคปกจะดีสำหรับคุณในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับการเจ็บคอร้อนในนะคะ รวมไปถึงการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน ถัดไปสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ช่วงนี้มีใครแข่งอะไรไหม มีใครสอบอะไรไหมคะ ถ้าเกิดคุณทำการแข่งขันทำการสอบ รอการโปรโมทจากผู้ใหญ่ รอความสนับสนุนเนาะหรือต้องการโอกาสใหม่ๆ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองของคนวันพุธกลางคืนแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการโอกาสในหน้าที่การงานนะคะ หรือต้องการการเปิดธุรกิจใหม่ๆ มีเกณฑ์จะได้สมหวังดังใจ เปิดแล้วปัง เปิดแล้วรวยมาก ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ให้เป็นประโยชน์สำหรับใครที่เป็นในเรื่องของ การงานที่เป็นระดับหัวหน้างานแล้วนะคะ ให้วางแผนให้รัดกุมนะคะ รวมไปถึงช่วงนี้อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วย อาจจะมีหวั่นไหวน้อยใจเก่งนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ในเรื่องของความขัดแย้งกับคนในองค์กรเนี่ยต้องระวังสำหรับการเงินช่วงนี้เงินเข้าดีมากนะคะ ใครที่ทำการค้าการขายการเจรจา มีเกณฑ์สมหวังดังใจปรารถนา ใครที่รอคอยเงินก้อนเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ มีเกณฑ์จะได้เช่นเดียวกัน ขอพรพระแม่อุมาเทวีนะคะ ขอพรสายพญานาคนะคะ คุณมีเกณฑ์จะสมหวังดังใจเลยสำหรับคนที่ยังโสด ช่วงนี้มีคนถูกใจเข้ามานะคะ เป็นคนเก่งมากความสามารถค่อนข้างสเปคนะ แต่อาจจะเป็นคนที่ดุแล้วก็ค่อนข้างขี้น้อยใจ ฉะนั้นแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจเรียนรู้เธอนะคะ นิดนึงนะ จะทำให้ความสัมพันธ์คลิกลงตัว ได้ไพ่เบอร์ 12 นะคะ ไพ่พระอุสาหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ หากใครรอคอยในเรื่องของโอกาสเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับของแหลมคม มีดบาด หรือโดนอะไรแหลมๆคมๆทิ่มอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะรวมไปถึงการขับขี่รถด้วยนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์จะต้อง ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยนั่นเองบุญเสริมดวงอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการชำระค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะหรือสถานบ้านเด็กกำพร้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะพฤหัสบดีช่วงนี้พฤหัสบดีนะคะเป็นช่วงที่เหมือนความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะนั่นเป็นผลของความพยายามนะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงวันนี้นะคะคุณต้องรอคอยโอกาสในเรื่องของความสำเร็จตอนนี้มีเกณฑ์จะได้ดังหวังดังใจปรารถนาแล้วนะคะเก็บเกี่ยวความสุขนะคะเก็บเกี่ยวความสำเร็จในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมช่วงนี้นะคะอาจจะมีผู้ใหญ่ หรือพันธมิตรหรือกัลยาณมิตรนะคะเข้ามายื่นโอกาสดีๆให้สำหรับคุณนะคะเด่นในเรื่องของมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์เด่นในเรื่องของการมีณเมตตาทำกิจการงานสิ่งใดประสบความสำเร็จนะคะที่สำคัญใครมีอริ ใครมีศัตรูนะคะหรือดวงตกช่วงนี้นะคะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะดวงก็จะสามารถหนุนนำนะคะทำให้ชะตาชีวิตเนี่ยค่อนข้างสดใสเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่เคยมีศัตรูช่วงนี้ศัตรูจะกลายเป็นมิตรนะเหมือนจับมือกันแล้วก็มาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็สำหรับการเงินจากที่เคยเหนื่อยช่วงนี้ไม่เหนื่อยแล้วนะแต่ก็อย่าเป็นผู้ให้จนเกินไปจนตัวเองลำบากรักตัวเองบ้างจะดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีค่ะส่วนคนที่ยังโสดความรักนะคะช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามาเนาะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังระวังตัวอยู่เรายังคงเหนื่อยอยู่สำหรับใครที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีความไม่ไว้ใจได้บ้างเนาะ อาจจะมีความไม่ไว้ใจได้บ้างนะคะก็ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่ พฤหัสบดีจริงๆแล้วเป็นคนมีจิตใจเมตตานะแต่ช่วงนี้อาจออกแนวแบบเหมือน ดุหน่อยฉะนั้นต้องเพิ่มความหวานนิดนึงการลงหน้าทองนะคะเสริมเสน่ห์ช่วยได้นะคะรวมไปถึงให้อ่อนหวานอ่อนโยนรักกันแบบไม่มีเมตตาจะทำให้คุณนะคะมีความรักที่ลงตัวมากขึ้นส่วนอยากทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะคะให้บริจาคอุปกรณ์เกี่ยวกับการแพทย์นะคะระวังเกี่ยวกับรองเท้าคุณมีเกณฑ์จะลื่นล้มหกล้มได้นะคะช่วงนี้ต้องระวังค่ะ วันศุกร์ไพ่ดีมาก วันศุกร์ไพ่ดีมากนะคะอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายมาเลยนะคะไพ่ใบสรุปของวันศุกร์คือ ไพ่พระแม่ลักษมี แข่งอะไรก็ชนะเด่นทางด้านได้โชคได้เงินฟลุกนะคะเด่นในเรื่องของความรักความเมตตาคนรักคิดถึงคนึงหามิรู้คลายช่วงนี้ปังไม่ไหวเลยแม่นะคะเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพเกิดใหม่อีกครั้งได้รับโอกาสที่ดีนะคะได้รับความปรารถนาดีจากคนนะคะคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ ใครที่เคยล้มทางด้านการเงิน ขอพรพระแม่ลักษมีเทวี หรือเช่าวอลเปเปอร์เสริมดวงพระแม่ลักษมี by แม่หมอไอซ์นะคะ ก็สามารถทำให้ดวงของคุณนะคะ โดดเด่นทางด้านการเงินเหนือใคร มีเกณฑ์ได้เงินแบบฟลุกๆ มีเกณฑ์ได้โชคลาภดังใจปรารถนา แล้วก็สภาพการเงินที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับการทำงานหน่อย เพราะว่าคุณนะคะต้องลดทิฐิลง คู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันหรือโดนใส่ร้ายป้ายสีได้เล็กๆน้อยๆสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนี่จ้ะมูเตลูขั้นสุด อย่าลืมขอพรพระแม่ลักษมีเทวี หรือจะถวายบัวเช่าบูชาวอลเปเปอร์หรือจะ ถวายพ่อช้างนะคะ ให้แก่พระแม่ลักษมีก็ได้ พระแม่ลักษมีปางที่มีช้างแบบนี้นะคะ เรียกว่าปางคชาลักษมีค่ะทำให้คุณนะคะ ขอพรในเรื่องของชัยชนะความสำเร็จความรักนะคะ มันสามารถเป็นจริงและเห็นผลได้ฉับพลันค่ะ วันเสาร์ค่ะ ปักนี้โดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม ดังมีณหน้าทอง ใครเข้ามาดั่งต้องมนเป็นอันต้องหลงรักเรา เด่นในเรื่องของความรักนะคะ มีคนเข้ามามากหน้าหลายตาเลยทำให้คุณนะคะ ที่เป็นคนโสดอยู่ สามารถนะคะ มีคนเข้ามานะคะ ให้เราได้เลือก ให้เราได้คบนะคะ ให้เราได้ศึกษาดูใจมากหน้าหลายตานะคะ คน ที่หมอไอซ์พูดถึงเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของการติดต่อการประสานงานการเจรจาหรือการค้าการขายเจอกันที่ทำงานปุบปับโดยบังเอิญค่ะ หรือใครก็ตามนะคะที่ทำงานในส่วนของการที่ต้องพบปะผู้คนช่วงนี้นะคะ คุณจะพูดจะอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการทำการตกลงนะคะ โดดเด่นในเรื่องของน้ำเมตตา เพราะฉะนั้นต้องบริหารเสน่ห์นะคะ รวมไปถึงใช้เสน่ห์ความน่ารักของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ จะได้ทั้งเงิน จะได้ทั้งงานแล้วก็ความรักค่ะ ทีนี้จะต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์เนี่ยได้ไพ่ พระพิเภกโหราจารย์ให้เข้าหาหมอดูหน่อยนะคะ มันเช็คดวงในช่วงนี้จะทำให้ดวงการเงินของคุณเปิด จะทำให้ดวงของความรักของคุณเปิดเช่นเดียวกัน หากใครมุ่งหวังรอคอย ช่วงนี้ให้ทำในเรื่องของ การขอพร แล้วก็ลองเสริมดวงในการเช็คดวงกับหมอดูที่คุณไว้วางใจนะคะ รวมไปถึงให้ทำการจดบันทึกนะคะ วางแผนกับตัวเองให้รัดกุมนิดนึงในเรื่องของทั้งเงินงานแล้วก็ความรักนะคะ สุขสมหวังดังใจได้ คุณต้องวางแผนให้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายประจำปักษ์แรกของเดือนสิงหาคมค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทีมงานแม่หมอไอซ์นะคะ ได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปค่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่นะคะ